ลงต่อ ถ้าหากวัน
นี่แหละครับโคตรโพ่วะครับพี่น้อง ต้องย่อมต้องย่อมครับโอ้โหคนหุ่มเต็มเลยครับเมื่ออีหลามาถึงครับ นะครับ คนมาขอถ่ายรูป
ประดิษฐานณอุโบสถวัดท่าเสา ขอน้อมสักการะ องค์หลวงปู่ทองอยู่ อดีตบูรพาจารย์ ขอน้อมสักการะ หลวงพ่อพระครูนิเทศสาครธรรม หลวงพ่อคำเกียรติอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าเสา อดีตเจ้าคณะตำบลท่าเสา ขอกราบนมัสการไปยังท่านพระครูปลัดสมพงษ์สัมมจิตโต ท่านพระครูเก่งเจ้าอาวาสนักพัฒนาวัดท่าเสา กราบนมัสการไปยังท่านพระครูสิริสาครธรรม เจ้าอาวาสวัดท่ากระบือพระผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา วันนี้เดินทางมาในงานประจำปีปิดทองนมัสการหลวงพ่อพระพุทธกัสสปะและหลวงปู่ทองอยู่ในค่ำคืนสุดท้าย กราบนมัสการไปยังท่านพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ต้องขอกราบขอบคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์ ที่เดินทางมาจากอารามวัดทองพระบัวได้มีโอกาสมาถึงทางออกบอกทางบุญประชาสัมพันธ์ เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล ได้หันหน้าได้มีโอกาสเดินทางมาถึงอย่างลานบุญลานธรรม ผ่านประตูแรกมาท่านพระอาจารย์ก็บอกแล้วจะจับจองทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทองบุปผามาลัยเนี่ยเชิญได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการวัด ไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครู ไม่ว่าจะเป็นคณะอาจารย์จิตอาสา เป็นสะพานบุญอยู่ที่ทางด้านหน้า ไปจับจองดอกไม้ธูปเทียนทองกันได้ ทางวัดไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ใดๆคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะ ท้ายสุดจริงๆหลังจากอีกไม่กี่ชั่วโมง ท่านต้องรอไปจนถึงสามร้อยหกสิบห้าวัน วันนี้ วันดีจริงๆวันสุดท้ายของงานตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคม
หน้าเวทีครับ
วันดียังไงล่ะก็พรุ่งนี้เป็นวันแห่งความหวัง วันแห่งความรอคอย เขาว่าสาธุชนท่านใดที่จะติดผ้าป่าสายสว่างหรือว่าผ้าป่าลอยฟ้า ของวัดท่าเสา สู่สุขท่าน
โอ้นั่ง
ได้ทำบุญแล้วในแต่ละค่ำคืนก็รับอั่งเปานำโชคคืนนี้มีอีกหรือเปล่าอาจารย์ให้ มีด้วยใช่ไหมเนี่ยนะจ๊ะ โชคใหญ่บุญใหญ่อยู่ที่หน้าคุณแล้ว ท่านใดมีจิตศรัทธาติดผ้าป่าไขตะวันสองร้อย รับอั่งเปานำโชค เราอย่าคิดว่าเรามาซื้อหวย เราคิดว่าเรามาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเก่าและศาลาการเปรียญที่ได้ทำการชำรุดทรุดโทรมไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ทำบุญสองร้อยรับอั่งเปาของดีกลับบ้านจ้ะ
พ่อยุ่งกับไรพ่อยุ่ง
สี่โมงเย็นพรุ่งนี้คุณพ่อคุณแม่ค่อยไปเปิดลุ้นเอานะขอให้ได้รางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่านโมทนาด้วยนะครับสี่ไม่กี่นี้แล้วคุณแม่มานี่เลยจ้ะอั่งเปาอยู่นี่คุณแม่มาแล้วขอให้คุณแม่และครอบครัวร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่ วันนี้มาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ วัดท่าเสาหลังเก่า คุณแม่จะพบแต่ความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองสมกับชื่อหลวงพ่อรุ่งด้วย เพราะว่าวันนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อรุ่งเดินทางมาก็คือท่านพระครูสิริสาครธรรม วันนี้จะให้ความเมตตา ได้เจิมผ้าป่าเสริมมงคลชีวิตให้กับศิษยาสาธุชนท่านไม่ต้องเดินทางไปถึงยังวัดท่าตะลึงแล้ววันนี้มาที่นี่จ้ะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตามาแล้วนะครับแล้วคุณแม่รับอั่งเปาหรือยัง นะครับคุณแม่ทำมาสองร้อยอั่งเปาอยู่ไหนอาจารย์เข้า อั่งเปายังไม่มา นี่คุณแม่รอเดี๋ยวนี้ได้แล้วนะแม่นะอั่งเปาสองร้อยทำบุญติดผ้าป่าลอยฟ้า นะครับได้บูรณะปฏิ